สวัสดีครับผม Nut ChordTabs นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนท่อน intro แล้วก็ท่อน solo เพลง 14 อีกครั้งนะครับของพี่เสกโลโซนะครับเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ C major นะครับแล้วก็ท่อน solo เพลงนี้ก็จะมีการเล่นสำเนียงบลูนะฮะซึ่งเอาไว้ฝึกสำเนียงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ intro กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ intro ก็จะเป็นการเกานะครับซึ่งมือขวาเราจะใช้มือเกานะครับใช้นิ้วเกาหรือว่าจะใช้ pick ในการเกาก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับซึ่ง ความต่างก็คือถ้าเราใช้ pick ในการเกาเนี่ยเสียงมันจะคมชัดกว่านะฮะถ้าใช้นิ้วในการเกาเสียงมันจะนุ่มๆกว่านะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะครับ สำหรับท่อน intro ตรงนี้นะครับก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เมโลดี้สายล่างนะครับเล่นเหมือนกันเลยเปลี่ยนแค่ตัวเบสนะฮะเริ่มจากคอร์ด C นะครับเราก็จับเหมือนคอร์ด C เลยนะครับแล้วก็ปล่อยนิ้วกลางออกเพราะว่านิ้วกลางเราจะไม่ได้เล่นนะครับปล่อยออกเลยก็ได้ นะครับเราก็จะเล่นที่ เบสก่อนนะครับเนี่ยจับเหมือนคอร์ด C เลยนะฮะนิ้วชี้อยู่สาย2นะครับเฟสที่1นะครับเราก็ดีด ตัวเบสนะครับสาย5แล้วก็ดีดสาย2กับสาย1แบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะฮะ5 2 1 2แล้วก็เปลี่ยนเบสมาที่ตัว D นะครับก็คือสาย4สายเปล่านะฮะ แล้วก็ข้างล่างเหมือนเดิม2 1 2นิ้วชี้อยู่ที่เดิมกดที่เดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเบสมาที่ตัว E นะฮะตัวนี้นะครับสาย4เฟสที่2นะครับ เล่นเหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่เบส D เหมือนเดิมนะฮะสาย4สายเปล่าแล้วก็เล่นเหมือนเดิม แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูใหม่ช้าๆนะครับ เปลี่ยนเบส เบส E กลับไปที่เบส D แล้วก็วนไปครับกลับมาวนใหม่ C ใหม่ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ แล้วเราค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปครับ อินโทรก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับทีนี้มาดูท่อน solo นะครับท่อน solo เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามันจะมีสำเนียงบลูหน่อยนะครับแล้วก็ต้องใช้ในการฝึกสำเนียงได้นะฮะผมจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนไปเป็นช่วงนะครับเริ่มจาก โอเคนะครับเขาจะเล่นตรง A minor pentatonic นะฮะ ตรงนี้นะครับทีนี้เริ่มจากสาย4นะครับเฟสที่5นะครับเราดีดและ hammer on ไปที่เฟสที่7แล้วก็ สาย3เฟสที่5นะฮะ hammer on คือการตบให้มีเสียง แล้วก็เฟสที่7นะครับสาย3ดีดแล้ว pull off แล้วก็สไลด์ นะครับ ลงไปที่สาย2นะครับใช้นิ้วชี้เฟสที่8เขย่าสายด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยสาย2เฟสที่10ใช้นิ้วนาง นะครับ ตรงนี้ดีดแล้ว pull off แล้วขึ้นไปที่สาย3จบที่ hammer on แล้วก็ลูดสายนะครับ โอเคนะครับท่อนต่อไปก็จะเป็นสาย1นะครับเฟสที่10นะฮะดีด10แล้วก็มีการดีดกวาด เห็นไหมฮะดีดกวาด โอเคแต่ก็คือสาย1เฟสที่10ดีดกวาดลงไปนะครับเพื่อให้เป็นสำเนียง แล้ว pull off ไปหาเฟสที่8แล้วก็ดีด10อีกที แล้วก็ขึ้นไปที่สาย2ลงไปที่สาย1แล้วก็ไปที่สาย2เฟส10 pull off แล้วก็ต่อด้วยสาย3นะครับเฟสที่9ดีดแล้วสไลด์ไป7แล้ว pull off ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับช้าๆ เขย่าสายด้วย ต่อด้วยจะเป็นการเล่น เนี่ยที่บอกว่าสำเนียงบลูนะครับก็คือเราจะดีดย้ำแต่ว่าเราดีดน้ำหนัก dynamic ไม่เท่ากัน นะครับดีดเบาก่อน แล้วก็ดีดครั้งสุดท้ายดังแล้วจะเป็นการสไลด์ไป1ช่องแล้วสไลด์กลับ เห็นไหมฮะถ้าเล่นช้าๆก็จะเป็นอย่างนี้ pull off แล้วก็ดีด ถ้าเล่นเร็วๆก็จะเป็น ช้าๆใหม่ แล้วก็ถอยมา7ครับเล่นเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าครั้งนี้สาย4มันจะจบที่ ดีด7แล้ว pull off ไป5นะฮะเล่นรวมกันก็จะเป็นอย่างนี้ กลับมาที่7ถ้าเล่นเร็วๆ นี่มันจะเป็นสำเนียงบลูนะฮะซึ่งถามว่ายากไหมถ้าสำหรับมือใหม่ยากครับเพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้สำเนียงจริงๆ ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะพอเราสไลด์กลับมาปุ๊บ pull off แล้วก็ขึ้นไปที่สายบน pull off แล้วก็หยุดเสียงไว้นะฮะ โอเคท่อนต่อไปครับ สาย1นะฮะสไลด์จาก10ไป13 10ไป12ครับ ดีดกวาด แล้วก็เฟส10แล้วก็12ไป13กลับมาสไลด์มากลับมา12นะฮะดูใหม่ครับ ดีดทีเดียวนะฮะสไลด์ไปสไลด์กลับ ต่อด้วย นะฮะดีดที่10นะฮะนิ้วชี้ hammer on pull off ที่12แล้วสไลด์ไป8นะครับ นะฮะ ตรงนี้ hammer on pull off ถอยมาปุ๊บดีด10แล้ว pull off นะครับแล้วขึ้นมาที่สาย2ดีด10แล้ว pull off ไป8เหมือนตรงนี้ครับ เหมือนกันเลยนะฮะ โอเคนะครับท่อนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเล่นเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้เล่นรวมกันให้ดูก่อนนะฮะก็จะเป็น ช้าๆ โอเคท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็น ตรงนี้เป็น hammer on pull off ครับ8ดีด8 hammer on ไป10ถอย แล้วก็ขึ้นมาที่สาย2นะครับ10 pull off ไป8นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราจะเล่นเป็น chromatic นะครับเป็น blue scale นั่นแหละนะฮะก็คือเฟสที่9 8 7สไลด์ไป5นะฮะ ขึ้นไปที่สาย4นะครับเฟสที่7นะครับตรงนี้นะฮะแล้วกลิ้งนิ้วมาที่สาย3นะครับแล้วก็ นะสไลด์ นะครับสาย3จาก7ไป9แล้วก็สาย2นะฮะสไลด์จาก8ไป10ใช้นิ้วกลาง แล้วก็สาย2เฟสที่10นะครับต่อด้วยสาย1เฟสที่7ตรงนี้จะเป็น hammer on pull off ตรงนี้จะเป็น นี้สาย2เฟส10กลับที่สาย1เฟส7แล้วก็เราจะดีดสาย2เฟส8นะครับสไลด์8ไป10ใช้นิ้วนางนะฮะแล้วก็ขึ้นไปที่สาย3เฟส9โอเคนะครับทีนี้มันจะมีท่อนข้างหลังนิดนึงนะฮะก็จะเป็นต่อจาก solo ครับ จะเป็น ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็คือเราสไลด์ แล้วก็ดีดเล่นจากเสียงเบาไปเสียงดัง ตรงนี้ก็จะเป็น hammer pull off ที่7กับ8แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะเข้าท่อนฮุกเนี่ยนะครับก็จะมีการไล่สเกล C major นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มที่สาย4เฟสที่5ครับแล้วก็7แล้วก็สาย3จะเป็น4 5 6เอ้ย4 4 5 7สาย2ก็จะเป็น5 6 8สาย1ก็จะเป็น5 7 8แล้วก็10แล้วก็สไลด์ไป12นะครับจะเป็น เวลาเล่นก็พยายามให้เสียงต่อกันแล้วมือขวาตรงนี้ก็ดีดสลับด้วยก็ได้นะครับโอเคลองไปฝึกกันดูนะครับก็เอาไว้ฝึกสำเนียงบลูสำเนียงในการ solo ได้เป็นอย่างดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ